ลูกชายของท่านผู้พิพากษายกหัวแม่มือให้กับผู้เป็นพ่อซึ่งทำหน้าที่อยู่บนบัลลังก์
มาเล่าสู่กันฟัง ตามประสาคนคุ้นเคย มาเล่าสู่กันฟังเล่าสู่กันฟังเล่าสู่กันฟัง
มีคลิปวิดีโอคลิปหนึ่งถูกส่งต่อกันไปในโลกออนไลน์อย่างกว้างขวางโดยเฉพาะในประเทศสหรัฐอเมริกาซึ่งเป็นจุดกำเนิดของเรื่อง ที่ท่านกำลังจะได้ดูนี้ส่งมาจากคนอเมริกันเชื้อชาติไทย เธออธิบายประกอบว่า ในสหรัฐอเมริกาที่ค่อนข้างจะเคร่งครัดกับกฎหมายแต่ก็มีหลายครั้ง ถ้าเรื่องที่จำเลยทำผิด ไม่ใช่เรื่องคอขาดบาดตาย และถ้าผู้กระทำผิดชี้แจงอย่างสุภาพ มีเหตุมีผล ผู้พิพากษาจะใช้ความเป็นมนุษย์เป็นเหตุผลในการตัดสินมากกว่ายึดกฎหมาย อย่างในกรณีนี้ ที่หลายคนถึงกับต้องแอบปาดน้ำตา สุภาพบุรุษสูงอายุคนหนึ่ง งกงกเงินเงินแบบต้องใช้ไม้เท้ายันขึ้นไปบนศาล ผู้พิพากษาถามคุณปู่ผู้เป็นจำเลยว่า คุณรู้ไหมว่าคุณจะต้องถูกปรับเพราะขับรถเร็วเกินกว่าที่กฎหมายกำหนด คุณปู่ซึ่งหูตาคงจะไม่ดีแล้วต้องขอให้ศาลทวนคำพูด ผู้พิพากษาก็พยายามชี้แจงช้าๆว่า คุณจะต้องถูกปรับเพราะขับรถเร็วในเขตโรงเรียน ซึ่งหมายความว่าเป็นการขับรถเร็วกว่าที่กฎหมายกำหนด จำเลยผู้ชราชี้แจงว่า ผมไม่ได้ขับรถเร็วขนาดนั้นนะครับท่านผู้พิพากษา ผมอายุ 96 ปีแล้ว ปกติผมขับรถช้ามาก และผมจะขับเฉพาะเวลาที่มีความจำเป็นเท่านั้น ผมต้องพาลูกชายไปตรวจเลือด เขาเป็นคนพิการ ผู้พิพากษาทวนคำว่า คุณขับรถพาลูกชายไปโรงพยาบาลเหรอ จำเลยผู้ชราตอบว่า ใช่ครับ ผมพาเขาไปตรวจเลือดทุก2 อาทิตย์เพราะว่าเขาเป็นมะเร็ง ผู้พิพากษาเอ่ยขึ้นมาว่าคุณเป็นพ่อที่ดีมาก คุณเป็นคนที่คนอเมริกันควรจะเป็น ตอนนี้คุณอายุกว่า 90 แล้วแต่คุณก็ยังดูแลครอบครัวเป็นอย่างดี นั่นเป็นสิ่งที่วิเศษมาก ถึงตอนนี้ท่านผู้พิพากษาเหมือนจะสะกดความรู้สึกบางอย่าง ในขณะที่ถามต่อไปว่า ลูกชายของคุณอายุเท่าไหร่แล้ว ผู้เฒ่าตอบว่า 63 ปีครับ ผู้พิพากษาถามต่อว่าคุณยังต้องขับรถไปรับไปส่งเขาอยู่ใช่ไหม ผู้ชราพยักหน้ารับแล้วบอกว่า ผมขับรถแค่เวลาที่จำเป็นครับ ถึงตอนนี้ผู้พิพากษาชี้มือไปที่มุมของห้องที่ซึ่งผู้ชายคนหนึ่งนั่งฟังการตัดสินอยู่ แล้วผู้พิพากษาก็พูดขึ้นว่า คุณเห็นผู้ชายคนนั้นไหม นั่นคือลูกชายของผมเอง ตอนนี้เขากำลังมองมาที่ผม และเขาคงคิดอยู่ในใจว่า พ่อครับ ถ้าพ่ออายุ 90 เมื่อไหร่ พ่อต้องขับรถพาผมไปในทุกๆที่นะ มีเสียงหัวเราะจากทุกคนในห้องนั้น ในขณะที่ลูกชายของท่านผู้พิพากษายกหัวแม่มือให้กับผู้เป็นพ่อ ซึ่งทำหน้าที่อยู่บนบัลลังก์ ผู้พิพากษาหันกลับมาพูดกับจำเลยว่า คุณกำลังทำให้ลูกผมดูเป็นตัวอย่าง คุณกดดันผมมากนะ หลังจากรอยยิ้ม ท่านผู้พิพากษาบอกว่า ฟังนะครับ ขอให้คุณโชคดีกับทุกอย่าง ขอให้ลูกชายของคุณโชคดี และผมขอให้คุณมีสุขภาพดี ศาลขอยกฟ้องคุณ ขอให้คุณโชคดี ขอให้พระเจ้าอวยพรให้แก่คุณ